สวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Amulet News นะครับ รายการที่ห่างหายไปนานนะครับ กับทีมงานพระเครื่อง3มิติของเรานะครับ วันนี้ผมแอดมินแบงค์นะครับ รับหน้าที่นะครับมาพูดคุยนะครับ ข่าวสารพระเครื่องวันนี้นะครับ จะมีข่าวอะไรบ้างลองติดตามชมดูครับ จั่วกันนะครับสำหรับหัวข้อแรกนะครับ พระเครื่องคนดังครับซุปเปอร์สตาร์นะครับ อย่างพี่หม่ำจ๊กมกนะครับ หรือใครๆหลายท่านเนี่ยน่าจะเคยได้ยินชื่อเพชรทายวงคำเหลานะครับพี่หม่ำเนี่ยสะสมพระอะไรบ้าง หลายท่านเนี่ยอาจจะไม่ทราบนะครับ วันนี้นะครับทีมงานเราได้ทำการ research ข้อมูลมาให้นะครับ หัวข้อข่าวนะครับซุปเปอร์สตาร์ตลกนะครับหม่ำจ๊กมกนะครับสะสมนะครับ นอกจากการเป็นซุปเปอร์สตาร์ดาวตลกแล้วนะพี่หม่ำจ๊กมกหรือเพชรทายวงคำเหลาเนี่ยเป็นแฟนพันธุ์แท้ที่สะสมเหรียญหลวงพ่อคูณมาเกือบ10 ปีนะครับ พี่หม่ำได้ให้สัมภาษณ์ว่าสะสมเหรียญหลวงพ่อคูณอย่างเดียวสะสมเกือบทุกรุ่นนะครับส่องอยู่ทุกวันบางทีก็เอามาส่องเล่นเพลินๆนะครับทำให้จิตใจสงบนิ่งส่องดูนู่นดูนี่ดูขอบดูขีดดูตำหนินะครับความคมชัดของเส้นตัดเส้นขีดนะครับสำหรับที่มาของการสะสมนะครับเริ่มจากความศรัทธาในคำสอนของหลวงพ่อคูณนะครับนึกถึงหลวงพ่อคูณแล้วโล่งรู้สึกว่าจะทำอะไรได้สำเร็จทุกเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำหนังทำละครเล่นรายการนะครับจึงได้ไหว้พระก่อนนอนหรือก่อนออกจากบ้านทุกครั้งนะครับพี่หม่ำเนี่ยให้บทสัมภาษณ์ว่าเริ่มสะสมนะครับช่วง10 ปีมานี้ไล่เช่าแบบชนิดที่ว่าเมียต้องห้ามกันเลยทีเดียวนะครับก็ถือว่าไม่ใช่ธรรมดานะครับจากบทสัมภาษณ์ของพี่หม่ำนะครับได้บอกไว้ว่าผมเริ่มสะสมพระนะครับช่วง10 ปีมานี้ไล่เช่าแบบชนิดที่ว่าเมียต้องห้ามครับก็ถือว่าไม่ธรรมดานะผมเช่ามาค่อนข้างที่จะเยอะด้วยแล้วของผมต้อง 99.9 เท่านั้นด้วยครับถึงจะเกรด A นะครับเหรียญต้องเป็นแบบแชมป์เท่านั้นด้วยนะครับพี่หม่ำเนี่ยได้กล่าวไว้แบบนี้นะครับเมื่อถามถึงเหรียญรุ่นที่สะสมนะครับพี่หม่ำเนี่ยก็ได้บอกว่าตนเนี่ยได้สะสมรุ่นดังๆอยู่มีปี 2512 นะครับ 2519 2517 ครับมีทั้งเนื้อนวะเนื้อทองแดงและเนื้อเงินครับรวมถึงปี 2536 ด้วยนะครับแต่ตนเนี่ยจะไม่คล้องไปไหนมาไหนบ่อยครับจะคล้องเฉพาะวันสำคัญเช่นวันเกิดตนเองวันเกิดภรรยาและอยู่บ้านช่วงที่ไม่ทำงานจะไม่ค่อยคล้องครับเพราะว่าถ้าไปงานแสดงเนี่ยบางทีมีการด่าพ่อล่อแม่นะครับบางครั้งเนี่ยมีการตบตีหัวนะครับจึงไม่กล้าใส่ออกไปนะครับสำหรับคนที่สอนพี่หม่ำดูพระเครื่องเนี่ยก็คือพี่บอยท่าประจันนะครับแล้วก็พี่แจ็คมรดกไทยนะครับจะคอยบอกคอยสอนอยู่ตลอดว่าพี่หม่ำดูตรงนั้นสิดูตรงนี้สิแล้วก็มีคู่มือนะครับจากพี่บอยให้คู่มือมาในการดูพระเครื่องนั่นเองครับเมื่อถามถึงธรรมะประจำใจของพี่หม่ำนะครับพี่หม่ำได้พูดว่าติดหนี้ต้องคืนทุนนะครับมีบุญคุณต้องทดแทนไม่แค้นให้อภัยนะครับ นักแสดงมากฝีมือครับอย่างพี่หม่ำให้ข้อคิดไว้ว่าใครที่ชอบสะสมไม่ว่าเป็นพระเหรียญหรือพระผงพระอะไรก็แล้วแต่อยู่ที่ใจเราเนี่ยแหละครับ ถ้าใจเราเป็นคนไม่ดีมีพระอะไรที่ศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่ดีเพราะคนที่สะสมเป็นคนไม่ดีถ้างั้นถ้าเรามีพระอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นพระเหรียญหรือพระอะไรก็แล้วแต่ถ้าเราคิดดีทำดีเนี่ยมีเมตตาธรรมมันก็จะช่วยเหลือท่านได้ตลอดนะครับ พบกับหัวข้อข่าวต่อไปนะครับสิ้นแล้วนะครับหลวงพ่อมาลัยครับพระเกจิลุ่มน้ำท่าจีนนะครับพระมงคลหรือหลวงพ่อมาลัยนะครับวงการสงฆ์จังหวัดสมุทรสาครครับสูญเสียพระเถระชั้นผู้ใหญ่ครับพระครูอุทัยธรรมสาครนะครับหรือหลวงพ่อมาลัยอุทโยนะครับพระเกจิชื่อดังแห่งลุ่มแม่น้ำท่าจีนเจ้าคณะตำบลท่าฉลอมและเป็นเจ้าอาวาสวัดบางย่าแพรกนะครับอำเภอเมืองด้วยนะครับท่านมรณภาพด้วยโรคมะเร็งในกระเพาะอาหารครับเมื่อวันที่ 15 กันยายน 2563 เวลาประมาณ 17:08 น.นะครับสิริอายุเนี่ย80 ปีนะครับพรรษาที่ 55 ครับหลังได้เข้ารับการรักษาครับเมื่อต้นเดือนเมษายนครับปี 63 ที่ผ่านมาที่โรงพยาบาลสมุทรสาคร ชื่อเดิมของท่านนะครับชื่อว่ามาลัยแตงอ่อนนะครับเกิดวันที่ 8 กันยา 2483 ครับที่บ้านเลขที่ 63 หมู่ 8 ครับตำบลแสนดำอำเภอบางขุนเทียนจังหวัดกรุงเทพนะครับมีพี่น้องร่วมกันทั้งหมดเนี่ย6 คนนะครับมีความผูกพันกับธรรมะคำสอนตั้งแต่เยาว์วัยมีจิตใจเอ็นเอียงเข้าวัดฟังธรรมได้รับการปลูกฝังให้ใกล้ชิดกับพระพุทธศาสนาตั้งแต่เด็กนะครับครั้นเมื่ออายุ 21 ปีเนี่ยได้รับเข้าราชการทหารครับรับตำแหน่งนาย10กองประจำการต่อมาเข้ารับพิธีอุปสมบทเมื่อวันที่ 5 มีนาคม 2509 ที่พัทธสีมานะครับวัดบางกะดีบางขุนเทียนกรุงเทพมีพระเทพยานมุนีวัดราชโอรสสารามครับเป็นพระอุปชานะครับพระอาจารย์สง่าการวิโกนะครับวัดบางกะดีนะครับเป็นพระกรรมวาจาจารย์ครับและพระครูสงวนอาสโพนะครับวัดกำพร้าเป็นพระอนุสาวนาจารย์นะครับมีความมุมานะอุตสาหะฝักใฝ่เรียนรู้นะครับพรรษาแรกก็สามารถสวดบทพระปาติโมกข์เป็นแบบภาษารามัญได้อย่างชัดเจนนะครับกล่าวกันว่าในสมัยนั้นนะครับที่วัดบางย่าแพรกเนี่ยมีพระจำพรรษาอยู่ไม่มากนะครับพื้นที่ของวัดส่วนมากเนี่ยเป็นพื้นที่รกร้างนะครับต่อมาเนี่ยพระเทพสาครมุนีครับหรือหลวงปู่แก้วเนี่ยวัดสุทธิวาสวรารามนะครับหรือวัดช่องลมเนี่ยนะครับมอบหมายให้เป็นเจ้าอาวาสครับจากนั้นจึงเริ่มบูรณะปฏิสังขรณ์พัฒนาพระอารามครับต่อมาเมื่อปี 2523 เนี่ยได้เดินทางไปงานมุทิตาสักการะหลวงพ่ออุตตมะนะครับที่อำเภอสังขบุรีจังหวัดกาญจนบุรีครับครั้นเมื่อไปถึงเนี่ยพบสิ่งประหลาดคือมีกอไผ่ที่ไฟไม่ไหม้อยู่เพียง1กอเท่านั้นขณะที่กอไผ่กออื่นๆเนี่ยโดนไฟไหม้ทั้งหมดนะครับท่านจึงได้ทำการขอกอไผ่นั้นจากหลวงพ่ออุตตมะนะครับและนำกลับมาที่วัดบางย่าแพรกเพื่อที่จะนำเนื้อของไผ่ชนิดนี้บรรจุผสมเข้าเพื่อจัดสร้างวัตถุมงคลครับอันประกอบไปด้วยไผ่มงคลทั้ง9ชนิดครับซึ่งเป็นที่มาของสมเด็จไผ่ที่มีชื่อเสียงอันโด่งดังนะครับ หลวงพ่อมาลัยเนี่ยมักจะปลุกเสกเดี่ยวเนื่องจากท่านเนี่ยได้ร่ำเรียนวิชาต่างๆมาจากครูบาอาจารย์หลายท่านนะครับอาทิเช่นหลวงปู่แก้วหลวงพ่อสุดและอาจารย์ศิลป์วัดบางกะดีนะครับนำวิชาความรู้ทางด้านวิทยาคมเป็นกุศโลบายสำคัญในการอบรมชาวบ้านยึดหลักธรรมน้อมนำจิตใจเข้าถึงธรรมะได้อย่างง่ายดายนอกจากเป็นพระเกจิชื่อดังแล้วยังมีความชำนาญภาษารามัญอีกทั้งเป็นพระนักพัฒนาก่อสร้างถาวรวัตถุภายในวัดมากมายเช่นอุโบสถหลังใหม่ครับหรือว่าเมรุเผาศพศาลากระเรียนที่มีเอกลักษณ์ศิลปะรามัญมีลูกศิษย์ลูกหาที่เป็นทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะครับให้ความนับถือเนี่ยเป็นจำนวนมากครับการจากไปของหลวงพ่อมาลัยครั้งนี้เนี่ยสร้างความสะเทือนใจแล้วก็ความอาลัยแก่ปวงชนชาวไทยไม่น้อยนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับข่าวนะครับ Amulet News นะครับที่ทางทีมงานพระเครื่อง3มิติของเราเนี่ยได้ทำการรวบรวมข้อมูลนะครับมานำเสนอเพื่อนๆนะครับหวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปแบบนี้นะครับเหมือนเดิมครับถ้าเพื่อนชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพจและ YouTube นะครับพระเครื่อง3มิติของเราด้วยนะครับวันนี้ผมแอดมินแบงค์ต้องจากลาเพื่อนๆไปก่อนครับไว้เจอกันคราวหน้าครับสวัสดีครับ